ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดใด ต้องมาดู เพราะว่ามีแค่รอบเดียวเท่านั้น
รอบเดียวเท่านั้นครับผม
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ครับผม
เราจะขายบัตรกันวันไหนครับพี่ปิ๊กครับ
บัตรนี้เราจะขายในวันที่ 25 นี้นะครับ
ครับ
ที่ไทยทิเก็ต
ครับผม 25 มกราคม เราจะเปิดจำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์โทรไปก็ได้ เดินไปที่บูธก็ได้นะครับ จังหวัดไหนก็ซื้อได้ และมาเจอกัน 26 กุมภาพันธ์
ใช่ครับ
รอบเดียว
ที่นี่ครับพารากอนฮอลล์
พารากอนฮอลล์นะครับ บัตรมีหลายราคา
บัตรมี 1,500 2,500 3,500 แล้วก็
ครับ ครับ
6,000
6,000 นะครับ ซึ่งบัตร 6,000 นี่มีความพิเศษด้วย
ใช่ครับบัตร 6,000 เนี่ยสำหรับคนที่สั่งจองซื้อนะครับเราก็จะมี
ฮะ
photobook นะครับ
ครับ
Limited Edition เลยถือว่าพิเศษมากๆ
ย้ำนะครับ บัตร 6,000 บาท มี 1,500 2,500 3,500 และ 6,000 บาท บัตร 6,000 เนี่ย เราจะมี photobook เจมส์จิรายุ เป็น Limited Edition นะครับ ซึ่งบัตร 6,000 มีจำนวนจำกัดด้วย
ใช่ครับแค่ 300 ที่เท่านั้นครับ
มีนิดเดียวครับ
300 ที่นั่ง
มีนิดเดียวจริงๆครับ
มีนิดเดียวจริง
บัตรแค่ 6,000ใช่
ครับ แต่ถ้าเกิดปุ๊บ 300 ที่นั่งหมดปั๊บ เราจะขยายบัตรนะครับ <laughs> ไม่มีนะฮะ
เราจะเอาเก้าอี้มาเสริมข้างหน้าครับหรือไม่ก็ปูเสือดูกันเลยครับ
ครับ แล้วก็เลื่อนเข้าไปใกล้เวที
เราจะได้ใกล้ๆชิดหน่อย
ก็กลายเป็นบัตรใกล้แล้ว
ได้
ไม่ใช่ไม่มีย้ำนะครับ Limited Edition 300 ที่นั่ง ความพิเศษมันอยู่ตรงที่ Photo Book Limited Edition
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าพี่ปิ๊ก ราคา Photo Book เนี่ย ใกล้ๆกับราคาบัตรเลยนะ
ครับผมแล้วก็จริงๆภาพที่อยู่ใน photobook ทั้งหมดเป็นการถ่ายทำที่ประเทศเกาหลี
ใช่ครับ
แค่นั้นยังไม่พอครับ เพราะทุกเล่มจะได้ลายเซ็นจากมือเจมส์จิด้วย
นี
ใช่
จะมี
่
ครับ
ลายเซ็นลงไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ใน 300 เล่มนั้นครับ
ครับผมคำถามต่อมาครับ ขออนุญาตถามน้องเจมส์บ้างดีกว่าเมื่อกี้ทุกท่านได้ดูไปแล้วในส่วนของ
ครับ
VTR นะครับ ก็มีการพูดถึง Monkey King รวมไปถึง Banana นะครับ หลายๆคนยังสงสัยเจมส์ช่วยเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยว่า Monkey King กับ Banana มันคืออะไร มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ก็จริงๆแล้ว ตั้งแต่ที่ผมได้มาเข้ามาในกรุงเทพนะครับได้เริ่มมาทำงานมาถ่ายละครมาทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสอยู่ตามกองแล้วทุกวันผมก็ไปจับนู่นแกล้งคนนี้บ้างเล่นซนคนนู้นบ้างจนแฟนคลับทุกคนในที่นี้ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าผมเนี่ยเป็นซนๆน่ะ
ครับ คนโซน
เป็นคนซนๆน่ะเล่นนู่นชอบแกล้งคนนู้นคนนี้ก็เลยมีที่มาที่ว่าเขาเรียกผมว่าลิง
อ๋อ
ใช่นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
นี่คือที่มาอ๋อมี power link นะฮะอ๋อเพราะคุณชอบแกล้งคน
นี่ ใช่นี่โอ้มี Monkey King ด้วย
นะฮะ มี Monkey King ด้วย
อันนี้คือผมเพิ่งแปะข้างในครับแล้วให้เขาถือให้หน่อยอ๋อไม่ใช่เหรอ
นะครับ ไม่ใช่นะไม่ใช่ มีอยู่แล้วน้องๆก็รู้อยู่แล้วนะฮะและแน่นอนว่าลิงก็ต้องคู่กับบานาน่าอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้ว แม่ ใช่ครับ
นะฮะก็เลยให้น้องๆแฟนคลับเหล่าบานาน่าที่รักเจมส์จินะ Monkey King ด้วย
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้ว Monkey King ก็ Love Banana นะจ๊ะ
เออ Monkey King ก็ love Banana จ้ะแล้ว Banana love Monkey King หรือเปล่า ชื่อเพลงอะไรครับ โอ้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 
ตกใจผมนึกว่าไม่ได้ยินเมื่อกี้นี้
ชื่อเพลงอะไรพร้อมๆกันหน่อย1 2 3เดี๋ยวติดตามได้
ถ้าถามว่าเพราะไหม
ครับ
ไม่เพราะใช่ไหมครับอ๋อเพราะ
คุณก็เป็นอย่างนี้แหละเขาถึงได้รักแหม
อ๋อ
ซนตลอดเวลาเลยมันเลยเป็นที่มาของวันซนๆนะก็คือคุณซนอยู่แล้วส่วนคนสำคัญก็แฟนๆทุกๆคนด้วยเพลงนี้มีการแต่งโดยศิลปินเกาหลีด้วย
ของคนสำคัญ ครับ ใช่ครับก็แต่งโดย จียุนครับ4 Minute จะจียุนนูน่านะครับที่ทุกคนได้เห็นตาม Twitter ใช่ไหมช่วงนั้นตอนที่ผมอยู่ประเทศเกาหลี
ทำไมถึงต้องเป็นจียุนแต่งให้
ก็จริงๆแล้วเขาเป็นศิลปินของทางค่ายคิวบด้วยครับแล้วก็พอดีว่าพอได้คุยกันแล้วก็ได้คุยกันแล้วบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะแต่งเพลงให้เพลงทำเพลงให้เพลงหนึ่ง
ครับ อ๋อ
เราก็ถามนะครับว่าเอ๊ะแบบ อยากทำเพลงให้ใครเป็นพิเศษไหมแล้วตอนที่เราได้คุยเรื่องทำเพลงนะครับแล้วทางเจมเองก็บอกว่าเขา
ครับ
อยากจะทำเพลงให้กับแฟนๆของเขาที่สนับสนุนเขา
โอ้โห
นี่
ทำให้ตอนนี้แฟนๆทุกคนนี่ลุกฮือแล้วนะครับอยากจะรู้ว่าความหมายเพลงนี้มันคืออะไรเพราะเมื่อกี้เจมส์ก็มาอ๋อ
แต่แปลไม่ออกครับร้องอะไรของมันว่าจะ
นะครับ ไม่ใช่
ปาบานาน่าขึ้นเวทีแล้วร้องอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
คือพอคุณบอกว่าคุณร้องให้กับแฟนๆไงแต่มันจะเป็นภาษาเกาหลีเพราะฉะนั้นแฟนๆเริ่มอยากจะรู้ว่าเนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไร
ครับ
เดี๋ยววันนี้รับรองครับในเน็ตกระจุยกระจายครับหาความหมายกันเละเทะเลยนะ
ดีนะที่พี่ไม่ถามผมในบนเวที เพราะว่าอาจจะตอบไม่ได้
คุณน่ะรู้ความหมาย
อ๋อผมรู้ความหมาย
แต่ถ้าคุณบอกเองมันไม่เซอร์ไพรส์ต้องให้น้องๆไปตามหา
ต้องไปหาดู ต้องไปหาดู
นะฮะเอ้าคำถามต่อมาครับคราวนี้ถามทั้งพี่ปิ๊กเลยแล้วก็คุณเจมส์ด้วยครับแสดงว่าเพลง My Lovely Angel เนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์ในโชว์แฟนมิทติ้งครั้งนี้ของน้องเจมส์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีหลายสิ่งที่เราไปอยู่ที่นู่นแล้วก็อยากจะนำกลับมาให้เห็น
ครับ
อย่างมันคือไม่ได้ใช่แค่แบบแค่ร้องแค่เต้นอย่างเดียวนะครับเราในโชว์ของเรายังมีคนสำคัญ
เฮ้ย
ที่ใช่ครับคนสำคัญ
คนสำคัญของเจมส์
พี่เฮ้ยถ้าผมตกใจเลยนะ คนสำคัญไงคนสำคัญ
ผมอยากรู้ ว่าจะเป็นใครคนสำคัญของคุณอาจจะเป็นพันวรการหรือเปล่าอาจจะเป็นพี่น้องจากจุฑาเทพหรือเปล่า ต้องติดตาม
หรืออาจจะเป็นแฟนคลับหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ต้องติดตามต้องติดตามตอนนี้อุบไปก่อน
อาจจะเป็นแฟนคลับหรือเปล่า แฟนคลับนั่นสำคัญอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนสำคัญในงาน นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปติดตามในงานส่วนเมื่อกี้เจมส์ยังแรปไม่เต็มที่ยังร้องไม่จบใครอยากฟังแบบเต็มๆก็ต้องในงานแฟนมิทติ้งครั้งนี้รับรองว่าจัดเต็มแน่นอนจะไม่ได้มายืนธรรมดาแบบนี้หรอกรับรองผมว่าใส่เต็มแน่ๆเสื้อผ้าความหล่อของน้องเจมส์จิรายุนะครับจากร้านเจียเตอร์นะครับก็ร้านอยู่ที่ชั้น3นะฮะสยามเซ็นเตอร์ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูดีก็สามารถไปเยี่ยมชมที่ร้านนี้ได้
ครับ
แต่บางทีก็ต้องบวกที่ตัวด้วยนะครับ สรีระของน้องเจมส์มันมาแล้วครับผมบอกได้เลยแค่นี้คือถ้าผมไปใส่ก็อาจจะก็ต้องลำบากหน่อยนะฮะ แต่เสื้อผ้าเขาสวยจริงๆครับมาร์คเคเตอร์นะครับ อ่ะพี่ๆสื่อมวลชนครับขออนุญาต ขอทางนิดนึงให้น้องเจมส์ได้ไปหาแฟนคลับหน่อยนะครับ ตอนนี้เจมส์ไปไม่ถึงนะครับ อ๋อตอนนี้เหรอฮะอ๋อใช่เหรอฮะเห็นข้างหลังรอกันลิ้นห้อยแล้วครับ <laughs> นะ Monkey King กับบานาน่า